ปีสุดท้ายของชีวิตปวชมาถึงเร็วจัง นี่ฉันกำลังจะขึ้นปีสามแล้วเหรอเนี่ย ตอนนี้ไทยกับท็อปเป็นที่หนึ่งในสาขาวิชาของตัวเอง เรื่องเครื่องยนต์ใครจะสู้ท็อปได้ล่ะ ไทยก็เป็นมือหนึ่งของสาขาวิชาช่างกล ทำงานเป็นมือขวาของอาจารย์แจ็ค เรื่องเซอร์ไพรส์ที่สุดของปีสองก็คือ ย้อยได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียน ฉันนึกขอบคุณสมุดบันทึกความดีเล่มนี้ ที่ทำให้เราได้หยุดทบทวนชีวิตในแต่ละวันที่ผ่านไป ว่าเราได้ทำอะไรที่เป็นความดีมากหรือน้อยแค่ไหนกับใครบ้าง และเข้าใจคนอื่นมากขึ้น ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น คิดถึงทุกคนจัง อยากเปิดเทอมเร็วๆฮัลโหลไทย
แตงกวา ที่เรานัดกันจะกลับกรุงเทพวันเสาร์เนี้ยเรากับย้อยไปด้วยไม่ได้แล้วนะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไอ้ย้อยมันท้องเสีย เมื่อคืนมันท้าพนันกับรุ่นน้องที่โรงเรียนเก่า ว่าจะไล่กินทุกร้านที่ตลาดโต้รุ่งภายในคืนเดียว
หืม เรายอมชนะปะ
แพ้ดิ เมื่อคืนมันเสียหน้า ตื่นเช้ามาท้องเสีย มันโทษว่าเป็นความผิดของร้านที่ชอบมีร้านขนมหวานติดกับร้านส้มตำ มันเลยกินมั่วไปหมด
โห แล้วแบบนี้ท่านประธานจะหายทันเปิดเทอมปะเนี่ย
ไม่รู้มันอยากซ่าเอง แต่แม่มันขอให้เรากลับเข้ากรุงเทพพร้อมมันนะเผื่อมันยังไม่หายดี
โอเค ฮัลโหล ไทย ยังอยู่เปล่า
อ๋ออยู่
อืม เห็นเงียบ
แตงกวา
ๆอืมแป๊บนึงนะ ไทยมีอะไรอีกเปล่า พอดีท็อปโทรมา
อืม ไม่มีแล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันเปิดเทอมเนาะ ฮัลโหลท็อป
นี่ค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะ
แตงกวา
เอ้าสวัสดีท็อปสวัสดีไทย
มึงมาทำอะไรแต่เช้าไว้ท็อป
กูมาเช้าอย่างนี้ของกูทุกวันอยู่แล้ว มึงอะไรมาทำอะไร
แน่เดี๋ยวเดี๋ยว มันเลงน้องๆปีหนึ่งใช่ปะ
เฮ้ย ไม่ใช่
เรามารอ
รอ
รอใครมึง รอใคร
เรามารอ
รอ
ไอ้ย้อยนั่นไงเรามารอย้อย
เออ กูก็รอไอ้ย้อยเหมือนกัน เออเออ
ย้อยไปไหนมาวะ พวกกูรอมึงตั้งนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ กับผมนายเอกพงศ์เบอร์สองยินดีรับใช้บริการครับ
อะไรของมึงเนี่ย
ย้อย
รับตำแหน่งวันแรก มึงก็กะจะหาเสียงเผื่อสมัยหน้าเลยว่างั้น
อย่าเพิ่งรีบแซวกันไปครับ พอดีตอนนี้เนี่ยกับผมนายเอกพงศ์เนี่ย ต้องขอตัวไปเข้าห้องน้ำครับ พอดีมีธุระด่วนมาครับ เป็นธุระภายในแล้วตอนนี้แต่ภายนอกแล้ว โทรมาเลยครับ เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวคุยโอ้ยอย่าตี
ไวไหมย้อย
ไปให้ทันนะมึง
รอดไหม
เราว่าไม่ทัน
ย้อยเอ้ย
เป็นไงบ้างวะย้อย
ไม่น่าเหิมเกิมเลย ส้มตุ่มส้มตำโอ้ย
เรามีเรื่องอยากปรึกษา
ว่า
จำที่ผอเคยบอกได้ไหม ว่าตอนนี้ตลาดแรงงานบ้านเรากำลังขาดแคลนแรงงานสายวิชาชีพ แต่เด็กมัธยมส่วนใหญ่ก็ยังคงเลือกเรียนสายสามัญมากกว่าอยู่ดี
เออ เราเพิ่งอ่านข่าวมานะ ว่าประเทศไทยอ่ะ มีปัญหาว่างงาน แล้วก็ปัญหาขาดแคลนแรงงานไปพร้อมๆกัน
อ้าวไงงั้นอ่ะ
ก็คนที่เรียนสายสามัญมันเยอะไง พอจบปริญญาตรีมาแล้วก็มีปัญหาว่างงาน เพราะว่าตลาดเนี่ยต้องการแรงงานสายวิชาชีพที่มีทักษะเฉพาะทาง ซึ่งคนกลุ่มที่ว่างงานเนี่ยก็เข้ามาทำไม่ได้
นั่นแหละ เราก็เลยคิดว่า จะลองทำรายการสั้นๆ ลง YouTube ดู เผื่อคนที่เห็นแล้วก็สนใจจะได้มาเรียนสายอาชีพมากขึ้นไง
เออ น่าสนนะ แล้วคิดว่ายังอ่ะว่าจะทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไร
ทำเป็นละครแบบซีรีส์เกาหลีไหม พระเอกเป็นเด็กช่างกลเท่ๆตกหลุมรักกับครูสาวฆากรรม
ท่านประธานครับ
ครับ
เพ้อเจ้อมากครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ
จริงๆที่เราคิดไว้นะ ก็จะเล่ามุมสนุกๆของเด็กเทคนิคดู แล้วก็จะได้โชว์ผลงานของพวกเราไปด้วยไง พวกนายว่าไงบ้างอะ
เจ็บหัว มีความเคารพบ้างไหมท่านประธานเนี่ย
ท่านประธานว่าไงคะ
อุ้ยใจเย็นครับห้า สี่ สาม สอง
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่านักศึกษาเทคนิคปีสามอย่างพี่ท็อปจะเก่งขนาดไหน ดูกันเลย ท็อป ทำอะไรอ่ะ
กำลังซ่อมไอ้เครื่องกรองอากาศอยู่อะมันหลวมอะกรองอากาศ
เครื่องกรองอันนี้เหรอ
ใช่ใช่ตรงนี้แหละเหมือนแอร์ใช่ไหมเป็นคอมเพรสเซอร์ของ
อ๋อ
อันนี้เหรอ
รถ
อ๋อ
เฮ้ย อย่าได้ไหมคนเขาทำงานอยู่เว้ย
มีอะไรช่วยไหม
ช่วยเหรอเออช่วยเอามือมาจับตรงนี้หน่อย
อันนี้เหรอ
อืมเฮ้ย ใช่เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวระเบิดนะเว้ย
จริงเหรอ
เออจริง หลอกหลอกหลอกให้กลัวไปงั้นแหละ
เออนี่มันก็
อุ้ย โอ้ยเดี๋ยวแทงเลย ไป จุ้มจ้านอ่ะ
แตงกวา
อืม
ถ่ายแทนหน่อยดิ
อ่าอ่าได้ได้
ขี้โวย อืม
ไงพี่ท็อปขา
ขา เอ้ยอย่าเพิ่งเอามือเอามือมาก่อนเอามือมาจับใช่ถ่ายไปทำไมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
มีอะไรวะ
ยืนเหม่ออะไรวะ
เปล่าไม่มีอะไร
เผาถุยอะไรไทย มึงกับกูเนี่ยเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้วฮะ กูรู้นะเว้ยว่ามึงอะ คิดอะไรอยู่ แล้วกูก็รู้ด้วยว่า ไอ้ท็อปอะ มันก็คิดเหมือนมึง
เก่งมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะท็อปฝากขอบคุณป้าด้วยที่ให้เอารถออกมานอกอู่
โอ้ยไม่เป็นไรเราอยากขับมาเองอยู่แล้ว
งั้นเรากลับกันเลยดีกว่าเนาะ
อืม
ไป
ไปนะบ๊ายบาย
เจอกันเจอกันเว้ย เฮ้ยไทย อยู่ก่อนดิ อ๋อก็ ที่กูบอกมีเรื่องให้ช่วยไง
มึงไม่ได้มีอะไรให้กูช่วยจริงๆใช่ไหม
กูก็แค่อยากคุยกับมึง กูชอบแตงกวาว่ะ
แล้วมึงมาบอกกูทำไมวะ
กูไม่ได้อยากบอกเว้ย กูแค่อยากถาม ว่ามึงก็ชอบเขาใช่ไหม
กูชอบเขาไหมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมึงวะ
กูก็แค่อยากจะบอกมึงว่า ถ้ามึงไม่ได้ชอบเขาอ่ะ ก็อย่าคิดจะชอบ มึงเป็นเพื่อนกู กูไม่อยากเห็นมึงผิดหวัง
แล้วถ้ากูชอบเขาอะ
อ่าอ่านี่ที่ล็อกที่ล็อกทำยังไงสอดล้อเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็หมุนล้อเข้าไป โอ้ยอะไรวะ อัดวิดีโอไปด้วยเหรอ
อืม เนี่ยท็อปดูเท่มากๆเลยนะ เราก็เลยเอาภาพมาลงในรายการด้วย เนี่ยดูสิ เพิ่งอัพเมื่อวานเอง ยอดวิวตั้งสี่พันแล้ว น้องๆต้องกรีดพี่ท็อปแน่ๆเลย
แล้วเธออะ
หืม
เราชอบเธอ
เฮ้ย บ้าแล้ว อย่าล้อเล่นแบบนี้ดิ
จริงๆนะ แล้ว เธอ
ขอตัวก่อนนะ พ่อโทรมา ฮัลโหลพ่อจ๋า ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยท็อป กูเพิ่งไปอ่านดวงมาแหละ เขาบอกว่าช่วงนี้นะ คนราศีสิงห์เนี่ยจะสมหวังเรื่องความรักเว้ย ส่วนคนราศีพฤษภเนี่ย จะอกหักว่ะ กูก็ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะ แต่ราศีพฤษภเนี่ยมันราศีมึงไม่ใช่เหรอไอ้ท็อป ไอ้ท็อป ไอ้ท็อป
ฮะ
มึงเป็นไรของมึงเนี่ย ปล่อยกูพูดอยู่คนเดียวเฉยเลย เมื่อเช้ามึงก็ยังดีๆอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
คิดมากมึงอะ
เฮ้ย มึงดู
เปื้อนนะ
อืมเข้าจมูก
มานี่ กินนะ
หมด
แย่งกินให้หมด
อืม
เฮ้ยท็อป
แล้วนี่ท็อปหายไปไหนล่ะ ครูให้พวกเราตามมาให้ครบทั้งสี่คนไม่ใช่เหรอ
ไม่ทราบครับอาจารย์ ไม่รู้มันหายไปไหน ผมไปตามหามันที่ภาค เพื่อนมันก็บอกว่ามันไม่มาเรียน โทรไปมันก็ไม่รับสาย
ไม่รับสายด้วยเหรอ
ครับ
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
ไม่มีค่ะอาจารย์
ไม่รู้ครับอาจารย์
ไม่นะครับอาจารย์
ถ้างั้นผมเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ คือทางวิทยาลัยเนี่ยต้องการให้พวกเธอทั้งสี่คนเป็นตัวแทนทีมของทางวิทยาลัย เข้าประกวดการแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษา
จริงไหมครับอาจารย์
และผมเชื่อว่าถ้าพวกเราทั้งสี่คนรวมทีมกันได้เนี่ย เรามีโอกาสลุ้นแชมป์
อืม
ลุ้นแชมป์เลยนะเว้ย
นำข่าวนี้ฝากไปบอกท็อปด้วยนะ
ได้ครับอาจารย์
ได้ค่ะ
ครับผม
มึงรู้ใช่ไหมว่าไอ้ท็อปอยู่ไหนอะ
มันอยู่ที่ห้องกูเองแหละ มันไม่ยอมกลับบ้าน นอนนิ่งๆไม่พูดไม่จามาสองวันแล้ว กูถามอะไรมันก็ไม่ยอมตอบ เอ้า ไทย
เดี๋ยวก่อนดิท็อป กูมีเรื่องจะคุยกับมึง เรื่องแตงกวา กูจะยอมถอยให้มึงเอง ทั้งมึงทั้งแตงกวา ก็เป็นเพื่อนกู กูไม่อยากเสียใครไปวะ ถ้ามึงคบกับแตงกวานะ อย่างน้อย กูก็มีเพื่อนทั้งสองคน
เอ้าแตงกวา มายืนทำไมตรงนี้เนี่ย
ตามเขาไปดิ เร็ว
<laughs> ไอ้ควายเอ้ยทำตัวเป็นพระเอกไม่เข้าเรื่องนะมึงอะแตงกวา เขาชอบมึง ไม่ได้ชอบกู อ่ะนิ่ง นิ่ง คนที่ควรจะตามไปอ่ะ คือมึง ไม่ใช่กู เอ้า ตามไปดิ
เฮ้ยท็อป กูให้เว้ย รถแข่งอ่ะ มันต้องมีสี่ล้อเว้ย ถึงจะวิ่งได้
อะไรของมึง คนเพิ่งโดนหักอกมาเออ
กูอยาก
ไม่เข้าเรื่องเลย
กูอยากซึ้งมั่งอ่ะ
แล้วมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
มิตรภาพไง
ตอนนี้ พวกคุณก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากกว่าที่คาดหวังไว้ใช่ไหมครับ
ครับ อย่างผมได้ทำงานในบริษัทใหญ่อย่าง เอส ซี จี ส่วนแตงกวาเนี่ยได้คุมระบบไฟของบริษัทการบิน ท็อป ป่านนี้ก็คงแข่งรถอยู่อเมริกานะครับ
มันเริ่มจากคลิปรายการใน YouTube ที่ฉันทำนะคะ มีคนมาเห็นแล้วก็ชวนให้ท็อปทำรถไปแข่งที่สนามราชบุรี ท็อปเขาชอบรถ drag ที่แข่งกันที่ความเร็วนะคะ แล้วก็มีคนถ่ายคลิปรถของท็อปไปลง YouTube อีกทีหนึ่ง
แล้วคนที่สมาพันธ์รถแข่งในอเมริกามาเห็น เขาตามหาตัวตั้งนาน แล้วก็เชิญไปแข่งที่อเมริกา แต่มันก็ยังเปิดอู่อยู่นะครับใหญ่กว่าสมัยพ่อมันทำอีก
อ่ะแล้วคุณย้อยล่ะครับ
ย้อยเหรอครับ ออกทะเลไปแล้วครับ
ย้อยทำงานในแท่นขุดเจาะน้ำมันนะคะ เป็นคนตรวจสอบท่อที่ใช้งานในนั้น
เอ่อ ผมพอจะถามพวกคุณได้ไหมครับว่า นี่พวกคุณได้รายได้กันประมาณเท่าไหร่ ถึงแสนไหมครับ
เกินครับพวกเราทั้งสี่คนเลย
เอ่อถ้างั้นผมขอคำถามสุดท้ายนะครับ พวกคุณประสบความสำเร็จขนาดนี้เนี่ย อะไรคือสิ่งที่พวกคุณภูมิใจที่สุด
สิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดล่ะครับ
พ่อ พ่อปั่นเร็วกว่านี้หน่อยสิแม่กำลังสบายเลยอะ เร็วกว่านี้อีกนิดสิพ่อ อืม อ้าวไทยลูก
ฮะ
มาลูกมา
เออ เครื่องนี้มันทำงานยังไงนี่
จักรยานคันนี้นะครับพ่อมีไว้ผลิตกระแสไฟฟ้า เพียงแค่พ่อปั่นเนี่ยกระแสไฟฟ้าก็จะถูกนำมาเก็บไว้ที่แผงวงจรเครื่องนี้ แค่พ่อเปิดสวิตช์ตรงนี้ เครื่องนวดนี้ก็จะทำงานครับ เอ่อ พ่อครับ ไทยอยากเรียนต่ออาชีวะครับ
เท่าไหร่อ่ะ ค่าเทอมอ่ะเท่าไหร่ก็เห็นบอกอยากจะเรียนต่อไม่เอาค่าเทอมอ่ะ
ขอบคุณครับพ่อ
ไทยเอ้ย พ่อ มีความฝันนะ ฝันแต่ อยากจะเห็นลูก เป็นปัญญาชน แต่บางทีพ่อก็ลืมนึกไป ว่าฝีมือชน มันก็สร้างชาติได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันหรอก
ขอบคุณครับพ่อ
ครับ ถ้างั้นเนี่ยผมขอแถมอีกสักคำถามหนึ่งได้ไหมครับ อ่าคุณเป็นไทยเนี่ยยังไม่ได้เล่าเลยนะครับว่าวันนั้นที่คุณวิ่งตามคุณแตงกวาออกไปเนี่ยมันจบยังไง
เรื่องนี้ผมขอไม่เล่านะครับ ให้เรารู้กันแค่สองคนก็พอ แตงกวา เธอรู้ไหม ชีวิตเนี้ย เรามีเรื่องอะไรที่เราตัดสินใจได้ถูกที่สุด ก็ที่เราเลือกมาเรียนอาชีวะไง ทีแรก ก็คิดแค่ว่า ได้เรียนอย่างที่ชอบ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันมีอะไรอีกตั้งเยอะ ได้เจออาจารย์เก่งๆอย่างอาจารย์แจ็ค เราได้รู้ว่าเราจบไปมีงานดีๆรอเราอยู่ แล้วก็ได้เจอเพื่อนดีๆอย่าง ไอ้ท็อป ไอ้ย้อย แล้วก็ได้มาเจอเธอไง
<laughs> นึกว่าจะไม่พูดถึงซะแล้ว
ไอ้ท็อปเคยพูดไว้ว่า พวกเราสี่คนน่ะก็เหมือนล้อรถแข่ง ขาดล้อไหนไปล้อหนึ่ง มันก็วิ่งไม่ได้ เราว่าประเทศเราก็เหมือนกันนะ ดูจักรยานนั่นดิ
แต่มันมีแค่สองล้อเองนะ
โน่นไงมาอีกสองล้อละ
เปิดตัวแรงจริง โอ้โห หวานทุกวันเลยนะคู่นี้เนี่ย
ถึงขั้นไหนกันละจ๊ะ
โอ้โหถามตรงประเด็นเลย
ก็เหมือนกันกับเด็กสายสามัญ กับเด็กสายอาชีวะอย่างพวกเราไง ถ้าขาดพวกไหนไปสักพวก ประเทศของเราจะเดินหน้าต่อไปยังไง มีปัญญาชนแล้ว มันก็ต้องมี
ฝีมือชน เออ
ทำไปด้วยมือของเรา แม้มันจะเหนื่อยเพียงใด ไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในใจ สักวันมันต้องเป็นของเราอย่าไปกลัวปัญหา ที่เข้ามา ถ้าเราเข้มแข็งพอ จึงเดินต่อไปให้ถึงปลายทางที่เฝ้ารออย่างน้อยได้ทำมันสักครั้ง